อุ้ยปลาคอเหรอ เอ้ยตัวนี้มีตัวหรือเปล่าเนี่ยปลาเนี่ยหนักๆโอ้ยมีตัวปลาตัวนี้ มีตัวครับมีตัว ตัวนี้มีโตครับ
เทอยู่ไหน
เบิ้งครับเบิ้งครับมีโตครับ นี่หนักๆครับพี่น้องครับมีโตครับ เดี๋ยวไปเทเบิ้งครับ สวัสดีครับมาครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้าแอ๊ด Channel ครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพามาหาใส่เบ็ดปลาไหลครับผม เบิ้งครับเป็นอะไรครับพี่น้องครับ ติดตามรับชมครับผม โอเคครับเราเบิ้งวิธีการนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง เนี่ยใส่เดียนนะครับนี่ครับ
หญ้าโคตรเยอะเลยไปด้วย มันมีบ่อไหนอีกวะ
นี่ครับประมาณนี้ครับ มาครับพี่น้องครับ ลุ้นน้ำกันครับ เจอปลา คอรัสเซียหรือเปล่าเนี่ย
มีตัวปะเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นารุ่นครับนารุ่นครับ แหวกยากัน อุ้ยครับ สายตึงครับ โอ้ยมีตัววะเป็ดเป็ดมีตัววะ ป๋ามีตัวป๋า อุ้ย
โอ้ยังไม่
ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย มันได้กินมื้อเช้าได้นี่
เอ้ยโชว์พี่น้องนะ
โอ้
หลังจากเมื่อคืนเขาแหวไป
มาแล้วตัวนึงแล้วตัวแรกแหกมัน มาแล้วครับ โอ้
เอายาเอา
เด็ดเด็ดเลยครับ ป้าป๋า อืม
เดี๋ยวหลังมึงเอา
มาครับเป็ดน้อง หลังสุดท้าย เห็นอยู่บ่หลังสุดท้ายนี่
มีรุ่นแน่เนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๋าเฮ้ยเป็ด
ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ โอ้ยไม่เคยเห็นจักเทียว่าเกิดมาไม่เคยเห็นเลยว่ะ โตใหญ่ครับ อู้ เฮ้ยฮะ หาวเอ้ย
แกงส้มต้อง
<laughs> ไหวแนวนี้
ยังมีผลงานอยู่เลย
หากินได้พอสำนีบ่
ถ่ายลองจอดเลย
สิหากินได้พอสำนีบ่ชีวิตเดี๋ยวเด้อ หน่าดอก มาครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วเจออีกแล้วแนวนี่ ลากไปใส่นอบัดนี้ โอ้ตึงเลยปะ ตึง โอ้ดึงลึกเถอะวะ
ลึกแรงไงตายเม็ดนึงอ่ะ
ให้มันดึงให้มันแล่นเหรียญก่อน ไกลๆแล้วมันขาด มันมีวะ ส่งเรื่อยๆออกมาอุ้ยมีวะมีตัววะ แม่งตัวใหญ่เลยตัวนี้ ปลาคอเหรอ อุ้ยปลาดุกนี่วะ เอ้าหาว อู้ ได้ปลาดุกครับ
โอ้ผิดคิวปลาดุกหน้าได้น่ะ
ปลาดุกหน้านี่นี่ตัวสวยผมเลยนี่
โอ้นึกว่ากระบี
อู้
ไอ้ ดาบ ทำไมดาบป้าดาบ
ปลาดาบะ
ฮะดูดิ
ได้อยู่ ได้อยู่ปลาธรรมชาติเนาะประมาณนี้นะครับ โอ้ก็นึกว่าปลาไหลเรื่องนึงนะ นึกว่าปลาไหลมันลื่นๆเนี่ยปลา อู้มาแล้วครับ แหกมันอีกแล้ว โอเคครับผม
ดีในกำเงี้ยง
อุ้ย อุ้ย ผมเห็น กำใส่หัวก็นึกว่าเป็นปลาไหล นี่หลังนี้ อุ้ย เหมือนจมวะ เหมือนมีโตวะ น้อง เอาอีกแล้ว
เรียนนั่งนี่
ฮะ อุ้ยเลิกนี่วะ
เลิกแล้ว ปลาดุกอยู่บ้าง
เราจะหาไล่ใส่กัน ใส่วะ
มันดึงดึงเขาฟังเลย
เออดึงเขาฟังอ่ะ มันสิปลาไหลนะ
ดึงเขาฟังมาดึงลงไปเลย เป็นได้นี่
บ่เห็นว่ะ
พี่เจ้ามาเศร้าหาฟังเลย เจ้าฟังเลย ดึงตามสายมัน
อืม บ่ติดว่ะ
ดูสิ
มีมีตัววะ มีตัววะ มีตัวอยู่ อู้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ว่ามีตัว อู้ มาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวโชว์พี่น้องนะ
อ่า
กำหัวบ่เห็นหาง
อืมปลาไหล น้อยหน่อย พอได้ขัวครับพอได้ขัวครับ มีผลงานอยู่ อ่า
ตกตูดเลยวันนี้
มาครับพี่น้องครับ หากินต่อครับผม หมู่บ้านนี่เฮามา ใส่บังลั่นถิ่มไว้พร้อมครับเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งครับเป็นอะไรครับ โอเคครับตามมาครับผม หากินใส่เบ็ดก็สิบ่มันปานใด ลองมาต่อยอดด้วยบังลั่นครับ ปลาขึ้นขึ้นยังไง อุ้ย ไก่ดิปลา อาจจะไม่มีตัวนะปลานี่
เททิ้งเทไก่
ฮะเทไก่ทิ้งไง อ๋อ อย่างนี้เนาะ
ดึงปากมัน
ฮะ
ต้องดึงปากมัน
ดึงปากขึ้นเนาะ โอเค โอ้หนักว่ะตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกันปะ โอ้ไก่ไม่ทำงานเลยตัวนี้
ทำงานในบางนั้น
อ่าสองอันผ่านไปพี่น้องฮะ ต่อครับ หากินยังก็อยู่พ่อซ้ำนี่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ นี่ท่ออะไรนี่ เงียดซีรี คงไก่ ไม่ได้ผลแล้วป่าเนี่ย ต้องชิ้นหมูแล้ว สามอันผ่านไปพี่น้องเอ้ยมิดซีรีอยู่นี่ เอาอันที่สี่ เงียบเก็บ เอา ผ่าน มันไม่มีตัวหรือเปล่าปะ เหลืออีกสองอันเนาะ เอาติดตามกันไปเรื่อยครับพี่น้องครับ อีกสองอันยังมีรุ่นอยู่ ไม่มันกิน มิด มีเลยปะ มิดซีรีส์เลย อันสุดท้ายครับ อันสุดท้ายครับพี่น้อง รุ่นน้ำกันครับ รุ่นไปเรื่อยๆครับ ต้องมีแล้วจักอันละไป ไอ้ตัวนี้มีตัวหรือเปล่าเนี่ยปลาเนี่ยหนักๆโอ้ยมีตัวปลาตัวนี้ มีตัวครับมีตัว ตัวนี้มีตัวครับ อู้หนักเลยนี่ตัวนี้ นี่มีตัวครับมีตัวครับ
เทอยู่ไหน
เบิ้งครับเบิ้งครับมีตัวครับ นี่หนักๆครับพี่น้องครับมีตัวครับ เดี๋ยวไปเทเบิ้งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเทเบิ้งครับ มาครับพี่น้องครับ ได้มาบางนึงครับเดี๋ยวเทเบิ้งจ้าๆเลยครับ ได้มาบางนึงนั่น เนาะ มันยังบดยังบดนะครับเออมันยังหนีอยู่ ตัวเป็นๆครับนี่ โอ้โหว่ามีตัวนะครับเด้อ อุ้ย อุ้ยสองตัวเลยปะ สองตัวเลย นี่ครับครับ สองตัวเลยครับ อุ้ยสองตัวใหญ่นะครับ
Wow. Wow.
อุ้ย นี่ครับ
บางเดียวอ่ะ
บังเดียวครับได้สองตัวครับพี่น้องครับ อู้
เดี๋ยวมันหนัก
วายุ่มขึ้นหนักแค่ นี่ครับ อู้มันมันครับพากินมันมันครับปลานูครับมันนี่ครับ นี่ครับ ร่วม ร่วมโตครับมันนี่ จากเมื่อคืนเขาไปหาไส้เบ็ดครับไส้บังลั่นครับ ได้ปลาไหลซีโตครับผม ปลาคอกับปลาดุกย่างละโตครับผม นี่แหละครับหากินมันๆครับกับทีมงานน้าแอ๊ด Channel ครับผม ขอบคุณครับ